วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการเก็บ Trial เก็บ Rank ยกกล่องให้ได้แต้ม หมื่นสองพัน นะครับผม map ที่เราจะใช้ในการฟาร์มก็เป็น map Stella กลางคืนนะครับผม ที่เลือก map นี้เพราะว่ามันหากล่องที่จะให้ยกเนี่ยง่ายกว่า map อื่นๆเยอะเลย การยกครั้งหนึ่งเราจะได้ หนึ่งพัน แต้ม เท่ากับ map เนี่ยมีจุดที่ให้เรายกเนี่ยได้ สิบสอง อันนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปแน่นอนเลยก็คือ ยาอะดรีนาลีนนะครับผม เตรียมไว้สัก สิบถึงสิบห้า หลอด เพราะว่าเราต้องการความเร็วในการยกนะครับ ในการวิ่งไปหาจุดแต่ละจุดแต่ละจุด
อ๋อแต่โชคดีที่ไม่มีตัวพวกนั้นแล้วโอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนแย่งเรายกไปก่อน อีกอย่างที่ต้องเตรียมไปที่ผมแนะนำก็คือปืน Hullcracker นะครับผม เอาไว้จัดการ ตัว Shredder นะครับ ที่มันจะเกะกะขวางทางจุดที่เราจะยกกล่อง กล่องที่เราจะยกของแบบนี้จะเป็นกล่องแบตเตอรี่เอาไว้เปิดประตูนะครับผม และประตูแต่ละบานเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ มันจะเปิดได้ทั้งสองด้าน ก็คือเราสามารถยกกล่องมาใส่ได้ทั้งสองด้านเลย เราจะเริ่มห้องไหนก็แล้วแต่ว่าตอนเราเกิดมาในแมปเนี่ยเราเกิดละแวกหรือแถวไหนนะครับผม ให้เราไปตรงที่ใกล้ที่สุดก่อน อย่างของผมเกิดตรงนี้ผมก็เลยเลือกไปทำที่ล็อบบี้ก่อนนะครับ เพราะว่าล็อบบี้เนี่ยมันมีประตูที่ต้องเปิดได้เนี่ยสองบาน
นะ
เท่ากับเราได้เนี่ยแค่ล็อบบี้ที่เดียวเราได้ละ สี่พัน แต้ม เนี่ยบานละสองฝั่ง เราทำแค่ล็อบบี้โซนเดียวเราก็ได้ละสามดาวแน่นอน พวกกล่องแบตเตอรี่นะครับ มันจะวางใกล้ๆแถวๆประตูเลย
ไม่โชคดีนะครับ
มันจะไม่อยู่ไกลมาก
อ๋อแต่โชคดีที่ไม่มีตัวพวกนั้นแล้วโอเค
ห้องต่อไปที่ผมจะไปเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี้จะมีประตูแค่หนึ่งบาน แล้วก็เรายกกล่องแบตเตอรี่ไปใส่ได้แค่ด้านเดียว
แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่
ห้องนี้จริงๆคนไม่ค่อยจะไปเปิดนะครับ จริงๆเราเก็บห้องนี้ไว้สุดท้ายก็ได้ แต่พอดีผมอยู่ใกล้ผมก็เลย
มาดี
เลือกมาห้องครัวก่อน
นี่มาดีแล้วก็เหลือห้องยา
ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องยานะครับผม ห้องยาจะมีประตูหนึ่งบานเปิดได้สองฝั่งเหมือนกัน
โอเคโอเค
จะเป็นประตูที่จะเปิดเชื่อมไปห้องประกอบยาน
ยังไม่มีใคร โอเค
ห้องถัดไปก็คือห้อง Sandbox นะครับ ห้องนี้จะยากนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมี Shredder สองตัวยืนอยู่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำลายเจ้า Shredder ก่อนสองตัวนะครับ
โอเคยัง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 
แต่ที่ผมเล่นนี่คือมีคนทำลายไปแล้วนะครับผมก็เลยสบายหน่อย
ไหนแบตอยู่ไหน
ห้อง Sandbox นี่จะไม่เหมือนการเปิดประตูห้องอื่นนะครับ มันจะเป็นการไปหยิบ อ่า หลอดแบตเตอรี่ทั้งหมด สาม หลอดนะครับ ไปเปิดประตู ซึ่งเจ้าหลอดแบตเตอรี่มันจะเกิดสุ่มนะครับ ว่าจะอยู่สุ่ม สุ่มว่าจะเกิดหลอดเนี่ยฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับมันจะเป็น
เร็วเร็วเร็วลืมเติมอะดรีนาลีนก่อน
เป็นเป็นกล่อง จะเป็นกล่องติดอยู่กับผนังกำแพงนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะโชคร้ายก็คือกล่องเจ้าพวกนี้ที่ติดอยู่กับกำแพงนี่มันบั๊ก เราไม่สามารถดึงออกได้เลย ไม่ ไม่ คือไม่มีตัว E ให้เราเก็บ
ทีอย่างเงี้ยไม่มีใครมีลูกท้อ
ถ้าเกิดอาการอย่างนั้นก็คือเราต้องเรียกให้คนที่เล่นอยู่ในแมปอะครับ ต้องบอกให้เขาช่วยมายกออกให้หน่อย
เอออันนี้สามอันแล้วก็เหลือ เอต่อไป สุดท้ายสองอันสุดท้ายห้องเมล็ด
ห้องถัดไปห้องสุดท้ายก็คือห้องเก็บเมล็ดนะครับผม ห้องนี้มีประตูหนึ่งบาน แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ได้สองฝั่ง
เอาเอาเอา โล
ห้องนี้ก็จะยากนิดนึงครับ เวลา เวลาในแมปเนี่ยเหลือน้อยแล้วมันจะชอบมีเจ้าตัว
นี่ไงแบตเตอรี่เจอแล้ว
Shredder เนี่ยเกิด เกิดตรงทางออก แล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันชอบวางอยู่กับพื้น ตรงที่เจ้าตัว Shredder เนี่ยมันยืนอยู่เสมอเลย
มันไปแล้ว เยี่ยม อันสุดท้าย
เท่านี้ก็เป็นอันครบนะครับ ทั้งหมด สิบสอง อันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน แต้ม
ไอ
มันก็ต้องอาศัยความเร็วแล้วก็อาศัยดวงนิดนึง
เยี่ยมเลย
ก็คือทั้งแมปไม่มีใครมาแย่งเรายกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่ห้อง พี วี พี เพื่อนๆก็ต้องยอมที่จะต้องฆ่าคนอื่นให้หมดแมปเลยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย